สวัสดีครับมาอยู่กับรายการคิมทีวีนะครับ มาคลิปที่2แล้วนะจ๊ะ อยู่กับใครครับ
hunterbew TV
มาถึงนี่คึกไปไกลนะครับ
ว้าว
ไม่ต้องมายุ่งของข้า
จะมาเอาคืน จะมาเอาคืน thank you
บอลของเรา
ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวเลย
บอลของเราห้ามขโมย ถ้าขโมยเดี๋ยวโดนตืบ อย่ามายุ่ง บิวอย่ามายุ่ง
เล่นอะไรเนี่ย คิมเล่นอะไร
บิ ว
คิมเล่นอะไร
พอดีว่าใช้หอกฟันแล้วดาบไม่ไป
โอเคไม่ไปแม่เดี๋ยวไปฮะโอเค
แป๊บนึงนะ
บอลนี่ก็บั๊กจังเลย
เจอแล้ว มาเลย
ย่าเฮ้ย
แม่จะรีบโอ้ย เอาลากกลับบ้านด่วนเลย
ลากกลับบ้านนะลากกลับบ้านนะฮะ
ไม่ต้องไอ้บิวยา เรา
No
จะเข้าแล้วบิวไม่ต้องห้ามกันบ้าน
เออ ไม่ให้
ต้องลากนั้นกลับไปก่อน ตอนนี้แหละอีย
ไม่ให้
เอาไม่เข้า
no รอตาย รอตายเว้ย รอตายรอตาย
โอ้โหบอลศึกครั้งนี้นี่มันดุเดือดเหลือเกิน
ไม่ให้
เอ้ย
ไอคิมขี้โกงว่ะ
ตรงไหนวะ ดูด้วยร่างผู้ชายเถอะแต่ดันใช้ผมสลวยสวยเก๋ มองระเบิดทำมะเขือเลยฮะ
นะแล้วก็รู้ว่าวางทำไม
ถ้าระเบิดใช้บอลได้โคตรโหดเลย อ้าว
เอ้า
วิน
มันไม่โดนระเบิดอ่ะไอหอกเอ้ย
หอกหัก
แทนที่มันจะโดนระเบิดแล้วเด้งอันนี้แม่งเดินเลยระเบิดเฉยเลย รับไม่ได้ค่ะ
เอ้าจังไหนก็บอหลุดจังนั่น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 เอ้ยได้แล้วได้แล้ว บิวขอข้า
หาห้องได้ท้องสูตรและแสบ
เจ้าหำยุ่ง <laughs>
ท็อปสเปนช์
พระเจ้า
thank you ครับตอนนี้เตะครับแล้วอ้าวเตะโดนเสา
no เอ้
เข้าหรือไม่อุ้ย
ยไม่เข้าไม่เข้าเว้ย โกชั้นเยี่ยมเว้ย
โกเยี่ยม
นี่นักเตะบอลขั้นเทพ เขาคือบุรี
เหรอคำเทพเหรอ คิมแกจะแพ้เขาแล้วแกรู้ไหม
มังกรสลาตันอะ มันกู้เหรอ
เตะเซตตู้
ไม่เว้ย บอลข้ารู้ว่าเจ้าโอ้ย
Thank you Thank you เฮ้ย ได้ไงวะ What the fuck What the fuck
บอลข้ารู้เจ้าการอยู่กับข้าเจ้าอย่าไป
โอเคบอลรักไอ้คิมมากใช่ไหม รักไอ้คิมมากรักไอ้คิมมากไปเลย
น้องลูกพ่อลูกไม่ได้เตะแม่ง
ไม่ให้ไป
เดี๋ยว
นะ
ไม่เข้าใจนะลูกบอลบ้านไหนวะแม่งตัวใหญ่กว่าคนอีก ตัวใหญ่กว่าตัวคนอีกอะ
ก็ลูกบอล Lost saga ไง
โอ้โหนี่ลูกบอลหรือลูกโป่งเอ้ย
เอาคืนไป no no no
เอ้ย คิมทีวีวิน วินวาน ดูเดี๋ยวมีอะไรให้ใส่บ้างไม่มี บิว
วัด
เจ้าจะไปฝึกเอาใหม่ซะ
ครั้งแรกกูชนะมึงอย่ามาคุยคิม
ค้างหลังๆนี่มันเริ่มปวดหัวนะ
ครั้งมาครั้งหลังๆกูไม่ได้ค่อยเล่น ฝีมือตกไปปุ๊บเลย
มา คลิปนี้กูว่าดู มาฟุตบอลทั้งคลิปเอา
เนี่ย บนคลิปเหรอแน่ใจ
เดี๋ยวเอาป่ะล่ะ
ไม่เอา เพราะกูรัก I come out there before you better say เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้บิวไม่ต้องมากวนใส่กูตอนนี้
เฮ้ย
ข้าคือนักเตะบอลตั้ง
เฮ้ย เย้เฮ้ยทำไมวะ
เอ้ ย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
โอ้
เย้
ย
และเนี่ยแหละคือเราเวลามึงเผลอ
0-1 0-1
I am God
I am John Cena
ตื้อตื้อตื้อตัวแบงล่างวะนั่นไงพูดถูกด้วยตื้อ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 โอ้ย
ไม่ต้อง บุรี
ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อเอาอย่าคิดสั้นดิอย่าคิดสั้นดิเลิก
ไม่ต้อง
Look after me thank you yeah welcome fu whoa if you want to kung fu fighting
0-2
กังฟูกุโล่อะ ผมคือสตีฟโรเจอร์กัปตันอเมริกา
โอ้แม่งไปเล่นอเวนเจอร์เลยไม่รู้
ต่อแบงค์บนวะนั่นไงไอ้กลางวะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยจอส2
ไม่ต้อง
3 1 2 2โอ้โห2 3 4 8โอเค2 3 9 7 6 4 2 1อ้าวว้าว
แม่งไม่ว่าวเว้ยยังเล่น
3 2 1 go เอา
Thank you <laughs> ไม่บินด้วยนะ
Oh my god Okay chili
What the fuck my killer โอม
What the freak
The John Cena
โอ้ว้าว
ว้าว
ว้าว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 
อย่าแมกมาพัน นี่เล่นอะไรอยู่เนี่ย แม่งเหมือนกูเล่นเหมือนคิด
มึงเป็นบาวไง
กูคืออาไคนุ
เฮ้ยอยา
จง นำชัยชนะไม่พออ่ะ1 2เชิดชูศักดิ์
ยืนขึ้นเลย
นั่นยืนเหรอนะอย่างนอนอยู่เลย2 1 2เปิดสอน
เอาไงนี่
เปิดสอนจ้า
ยะ ยะ ยะเฮ้ย
เดี๋ยวเต่าอะไรถือ
ยะเฮ้ย
เดี๋ยว
ฮะ
เต่าอะไร ถือหอก
Right you right now cool
เต่าอะไรถือหอก
อ๋อว้าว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 ไม่เฮ้ยแต่ทำไม
เดี๋ยว
ฮะ
เต่าอะไรถือหอก เต่าอะไรถือหอก
เฮ้ยเดี๋ยว โอเคอ้าวเฮ้ยเมื่อกี้บอลบักเว้ย
ไม่ใช่ไง
บอลแม่งตอนแรกแม่งเข้าโกมา จะเข้าโกอยู่แล้ว
วันผ่าน
Thank you
เอ้กิโชกิโชซายโย
คิมระวังคิมเตะไปแล้ว
วันพ่อเล็กขนาดนั้นอะ วันผ่าน
ไม่ให้
มังกรสลาตัน
ไม่ให้
มังกรสลาตัน แตงกิ้ว
นารุโตะ
วันผ่าน
นารุโตะ นารุโตะ
ไอของจอก็เริ่มฆ่ากันเลย
ยืนขึ้นเลย Thank you Thank you
รวบรวมพลัง
รวบรวมพลังอ่ะ
พลังคืนเต่าโชว์มาจ้า
ทานฟ้า เดี๋ยว
คืนเต่าบ้านไหนวะวัดสถานฟ้า
กูยา
ยู
เฮ้ยยา
วิน
no no way stay น้ำยานเฮ้ยเ no
ยูวิน
อย่าเฮ้ย
มันจะชนะไหมเนี่ย
ไม่มีวัน
อ๋อ no
คิม
1-3 hunterbew win
สองดาวแล้วก็2 ดาวเอ้ย2-0นะ เอาชนะ
no
เย้เอาคนสุดท้ายไม่มีอยู่นูบคิม
มึงอะโด hunterbew win
Winner 1 เท่าแล้วครับ1 เท่า
แอนแอนแอนเราจะมอบเกียรติศักดิ์ให้เขาชื่อ
เกียรติศักดิ์ ต่อยกูแม่อย่างเงี้ย
มาเราจะเล่น What
We wish you the cat Christmas.
คิด วีวิดเดลเลเดบิวขวัดบิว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  มันเล่นกูโกงแล้ว
คิม คิ
เดเทคเตอร
มอย่า
์
เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยอย่า
กิ้ง ดูท่า ดูมันเล่นดูมันเล่นด้วยดูมันเล่นด้วย
อย่า เฮ้ยมีช่องโหว่แล้วมึงอะ
อ๋อ
ช่องโหว่เยอะหรือเจ้าเนี่ย
เล่นทางการสายฝนมันช่างโหดร้ายเหลือเกิน
ปวดเมื่อยร่างกายใช้ยาหม่องตาป้อยเหียน
อะไรนะ
ปอยเสียนปอยเสียนปอยเหียนปอยเหียน
อะไรนะ พูดไว้เมื่อกี้ไม่ชัด
ไปแบงบอล
วันพัน
นั่นไงจริงด้วย
กิโช จ้า
ฮาโดเคน
นี่กูลูกศิษย์สตามะนะเว้ย บุตรีนะเว้ย
อะไรอะไรคิมอะไร มึงคิดว่ากูจะเตะ อย่าเบียดกันเด้ โอเค thank you
ทีเสือ เยอะเราจะไม่ยอมแพ้เหมือนว่ากูไปฝึก
ยอมแพ้เข้าไปโกไปซะ
ไม่เข้าโว้ย
ไม่ให้เว้ย ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้
ผ่านวันผ่าน วันผ่าน วันผ่าน
One punch one punch
วันผ่าน
one punch one punch
Thank you.
กิ้ว อ๋อบัก
นี่มันจะใช้ได้ไหม
กูได้ยินขึ้นเลยอโดขึ้น
เอาใช้ได้ด้วยเว้ย ใช้ได้วะใช้ไม่ได้วะ
ตัวถ่วงมึงอะตัวถ่วงอะตัวถ่วงบอกตรง
หรือว่าจะวาร์ปให้อโดไม่วาร์ปเว้ย
ว่าแต่วาร์ปไม่วาร์ป
อ้าววันพัน
พัน วันโอ้ shit
โชว์จ้า
โชลิวเคน คิมเตะเข้าโกแล้ว ทำอะไรมึงเหม่อ
วันพาน
ไม่พันละ
วันพาน
ดูกัน
แหมมอเตอร์ไซค์วิ่งมาเลยจ้าเบอร์เกียร์5เลขเข้ามาเลขเข้ามามีกับข้าวหลายอย่าง
ปรับได้มึงไม่เตะกูไม่เตะ
มีทั้งลูกฟุตบอลลูกตะกร้อลูกตะกร้ามีหมดเลย
เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออก โอ้ย เล่นเฮียอะไร
กูไม่รู้กันว่าเล่นอะไรกันอยู่
แปลงร่างฮ่อเห็นชิน
มอน
คือแปลงร่าง
โห นั่นร่างอะไรลูก ร่างทรงวานอน
แปลงร่าง
หรือมังกี้คิง วันพาน
แม่น
ตุกเตสลาตัน
อ้าวชิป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 
วันพาน
แอบ
ถูสองมือขึ้น
ไว้กันที่ใจ ผมจะเงียบๆไปสักพักครับเพราะผมใช้สมาธิ
เมื่อว่างชอบกดออกครับ ในใจเหรอลูก เดี๋ยวอย่างเงียบสิลูก คลิปนี้เขาไม่ต้องการที่เงียบเว้ย เดี๋ยว เอ้ย แอนแอนแอน ชูสองมือขึ้นแล้วบอกชนะ อยากลองเล่นมานานแล้วไม่ปืนฉีดน้ำตรงกระบอก <laughs> ปืนฉีดน้ำกูไงแล้วโอ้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  โอ้ no อิว
บอกแล้วความเงียบชนะทุกอย่าง
อะไรอะไรอะ
<laughs> เงียบ
เฮ้ย อ๋อ
เงียบไม่ใช่
ใจเย็นเพื่อน มันพร
อ้าวกู
นะ thank you
กิ้วอ่ะ กิ้ว กิ้ว
K O K O A
เอส
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เอส
ลีนี่ติลกะงอ เบลเบล เบลกูถามหน่อยกูเล่นอะไรอยู่เนี่ย
เล่นเฮียอะไรเล่นเฮียอะไร
สนุกว่ะ
เล่นเฮียอะไรเล่นเฮียอะไรเล่นเฮียอะไร
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอา วันพัน
เสร็จกัน ฟุ้ง เล่นเฮียอะไรคิม
เจ้านั่น
บอกเป็นน้ำใจแล้วกันนะ thank you
น้ำใจนักกีฬา
โอ้ย
โอ้โจ เสร็จแล้วตอนนี้แหละ บิว เอาได้เวลา
<laughs>
ขัดขวางกูใครเข้ากูใช่ไหม ได้ โอ้โห
จบตอนนี้ปิดคลิปเลยนะขี้เกียจเล่น
มันยื้อเวลากันเปล่าวะเนี่ย
เอ้ย
วันพา จบแล้วเอ้ย
ยอม
คิมวินไฟนอลล่า
โอ้ย กูยอมกูหิวข้าว จัดนานเกิน
พี่ มีค่าด้วยเหรอ
หิวข้าว
มา
ไปครับ บอกลาคลิปเลยครับบอกลา
การบอกหลับหน้าเศร้าบิว
บอกลาไม่สั่นไม่บอกลากูปิดคลิปเลยนะ
ใจเย็นเพื่อน ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ
ไม่ต้องกดไลค์ครับกด undislike ครับแล้วกด undis รับ
อะไรนะ
undislike แล้วก็ unsubscribe ครับ
ถึงจะถีบมึงไงบิว
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิมต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
มีการเข้าพูดด้วยโอเค เดี๋ยวมาไปกินข้าวแป๊บโอ้ยโคตรหิวเลย
จบคลิปแล้วจ้า